ครับผมจากนครศรีธรรมราชนะครับเราไปกันที่จังหวัดกระบี่กันมั่งคราวนี้ไม่ได้ไปแลน้ำแต่ไปแลโจร
อืม
นะที่จังหวัดกระบี่เนี่ยตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ก็ได้มีการแถลง การจับกุมเครือข่ายโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์และก็เครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ทางกระบี่ตรังและก็พังงานะครับ โดยพันตำรวจเอกชัยวัฒน์อุ้ยคำนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่เป็นประธานแถลงข่าวจับกุมเครือข่ายโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์เครือข่ายยาเสพติดและอาวุธปืนในพื้นที่จังหวัดกระบี่ตรังและพังงานะครับที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่นะครับโดยในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ได้มีเหตุลักรถยนต์ในพื้นที่จังหวัดตรังแล้วก็จังหวัดกระบี่ค่ะจากการสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมก็ทำให้ทราบว่ารถที่ถูกโจรกรรมเนี่ยได้ถูกนำมาค่ายต่อในพื้นที่จังหวัดกระบี่ค่ะทราบชื่อก็คือชื่อนายอธิพงษ์ณบุตรคนนี้เป็นผู้รับรถไปค่ายต่อค่ะแล้วก็ต่อมาวันที่3เมษายนค่ะชุดสืบสวนก็ได้ตรวจยึดรถยนต์กระบะที่ถูกโจรกรรมมาจากพื้นที่จังหวัดตรังได้อีก2คันก็มีนายอธิพงษ์คนนี้และเป็นผู้ครอบครองค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็จากการสอบสวนนายอธิพงศ์ค่ะก็ได้ให้ข้อมูลว่า นะคะแล้วก็นำเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจยึดรถยนต์แล้วก็รถเครื่องที่โจรกรรมมาเพิ่มเติมนี่หลายคันนะ
ครับ
ในพื้นที่ตำบลกระบี่น้อยค่ะตำรวจก็ได้จับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางได้เพิ่มเติมอีก4รายการนะคะ ของกลางนี่ก็มียาเสพติดแล้วก็อาวุธปืนอีกจำนวนหนึ่งกันค่ะแล้วก็ในส่วนของรถยนต์แล้วก็รถเครื่องที่ถูกโจรกรรมนะคะผู้ร่วมกระทำผิดรายอื่นๆเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมีการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ติดตามมาดำเนินคดีกันต่อไปเพราะว่าแน่นอนว่าอาจจะไม่ได้มีผู้กระทำผิดเท่านี้พี่เบาเลศ
ครับ รอบนี้จับได้5คนรวมไปเซ็ตนะครับรวมนายอธิพงษ์แล้วก็เครือข่ายอีก4คนทีมงานนะครับ
ค่ะ
นี่ก็ต้องระมัดระวังกันที่รถเครื่องนะครับยาเถียวเพลิดนะครับเสียบลูกแจถุมไว้นะหรือว่าสตาร์ทถุมไว้นะเซเว่นบอกไปแป๊บเดียวกลับมารถรุ่นนะต้องระวังครับเจอไล่เคสแล้ว
นะ เดี๋ยวได้พ่ อลมกันนะก็
ครับผม
เตือนกันค่ะ